อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับมาดูก สามจุดสาม ครับ การสร้างความยาวตามรูปที่กำหนดนะครับ การสร้างเขาทำยังไงนะครับมาดูกันครับข้อหนึ่งการสร้างเส้นตามแบบนะครับอ่า คุณครูจะสร้างเส้นส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ เอ บี เราจะทำยังไง ก็ให้นักเรียน หยิบวงเวียนมาครับหยิบวงเวียนมา หยิบวงเวียนมานะครับ ในแนววงเวียนอ่ามาแล้วครับ อ่าหยิบไม้บรรทัดมา ไม้เขาเรียกว่าสันตรงเนาะสันตรง โอ้โห สันตรงนะครับ อ่าหยิบมานะครับ อ่าเราจะทำยังไงโดยใช้วงเวียนนะ เอาขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่หนึ่ง เราขีดเส้นลงไปก่อน เนาะขีดเส้นลงไป ใช้ปากกาใช้ดินสอเนาะเอาดินสอขึ้นมานะครับมาขีดเส้น เอาเป็นสี สีอะไรดี สีน้ำเงินดีกว่าเนาะ อ่าสีน้ำเงินขีดมา ขีดยาวมาก่อนนะครับยาวประมาณนี้นะครับอ่าแล้วค่อยลบออกนะครับ ขั้นที่สอง <coughs> อ่าลาก ลากมา เอาปลายวงเวียนจุดนะครับเทียบ อ่าจุด A นะครับ กาวงเวียนออกมานะครับนี่ เท่านี้นะครับ อ่าต่อมานะครับ มาเทียบนะครับเอามาเทียบ อืมหมุนดูดิอ่าเอามาเทียบ เทียบ เนาะ อ่า มาเทียบนะครับ จุดเหมือนเดิม จุดลงไป เทียบ อ่าเอามาเทียบนะครับ เอาวงเวียนออกนะครับ ก็จะได้ความยาวเท่านี้แล้วที่เหลือก็ใช้อ่าใช้ดินสอ ลบออกนะครับลบออกยางลบลบออกนะครับ เนี่ยลบออกนะครับ แล้วก็เขียนลงไป <coughs> เอ บี เขาเขียนลงไป ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับเนี่ย เออก็แบบนี้นะครับแบบนี้ นะ เอาหรือใครจะใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็ได้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับ บางคนก็ใช้ มันใช้หลายวิธีอ่าบางคนจุดเอาไว้จุดเอาไว้ใช้ วงเวียนนี่ กลางนะครับกลาง กลางออกมา กลางเทียบก็ได้ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ใช้หลายวิธีนะครับ เทียบกันนะครับ อ่า เทียบเสร็จเอาวงเวียนมาจุดตรงจุดเล็กๆเนี่ย จุดไว้ แล้วก็ขีดลากมานะครับขีดลากมา อ่าเอาออก แล้วก็ใช้ไม้บรรทัด ขีดเทียบมานะครับ จากจุดนี้ ถึงจุด จุดนี้ อ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะ ใช้หลายวิธีวิธีนี้ก็เร็วเหมือนกัน A B เหมือนกัน ขนาดเท่ากันนะครับ อ่า <coughs> เอาต่อไป รังสี ซี ดี เนาะรังสี ซี ดี เอาลากเหมือนกันก่อน ลากมา วิธีแรกก็ง่ายดีนะครับมันจะเสถียร อ่า ลากมาเหมือนกันไม่ต้องสนความยาวหรอกลากมาเลยครับ เอาต่อไป นะครับต่อไป เอ่อ กด ตามนะครับ อ่าลากมานะครับ ความจริงมันมัน มันเอาไว้แค่ copy ความจริงมัน copy ไอ้นี่ไม่ได้หรอก รังสีไม่ได้หรอกเพราะรังสียาวไม่จำกัดนะครับ เราทำแบบให้เหมือนกันเฉยๆนะครับอ่า จิ้มลงไปนะครับจิ้มลงไป จุดปลายนะครับอ้าวขาวๆเนาะ ลากมา อ่ะเสร็จละแค่นั้นเอง ที่เหลือ ลบออกนะครับลบออก หรือไม่ลบก็ได้แล้วแต่เธอ กูว่าไม่ลบก็ดีเหมือนกัน อ่าลบออกอ่าเอาแค่นี้ก็พอ เนาะ ก็เขียนไว้ว่า อะไรรังสี ซี ดี เนาะ อ่า อ้าว คร่าวๆเนาะ เอาต่อไปนะครับต่อไป มาดู มาดูครับ ข้อสองนะครับข้อสอง เขาบอกว่า อะไรครับการสร้างเส้น การสร้างเส้นความยาวของ อ่า เส้นตรงต่อกันนะครับส่วนของเส้นตรงเนาะพิมพ์ผิดอ่าเช่นการสร้างส่วนของเส้นตรง อ่าให้ยาว A บวก B และยาว A ลบ B ทำยังไง A บวก B ก็มาดูก่อน A คือเท่านี้ B คือเท่านี้ A บวก B จะเท่าไหร่ อ่าขั้นแรกก็สร้างเหมือนเดิมนะครับสร้าง เอาบรรทัดมาทาบไป A บวก B ต้องยาวต่อกันเนาะยาวต่อกัน คุณครูก็ขีดเส้นก่อน เอาสีอะไรดีสีน้ำเงินเนาะขีดลงไป ขีดยาวไว้เลย นี่ยาวไว้เลย เห็นไหม ยาวไว้ก่อนเนาะ ต่อมาให้นักเรียนหยิบวงเวียนนะครับหยิบวงเวียน อ่าหยิบวงเวียนมา อ่า อ่า อ่ากลางออกมานะครับกลางออกมา อ่า เอาสีแดงดีกว่าเนาะสีแดง หมุนอ่า อ่า ลากมานะครับเอามาทาบ เอามาทาบหมุน ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ A ใช่ไหม A นะครับ A อ่า นี่คือ B มาดู B นะครับ B ลากมานะครับลากมา อ่าก็ต่อกันนะครับต่อกัน A แล้วตัวนี้ B ต่อกัน อ่า <coughs> ตัวนี้คือ B ครับ อ่า B แสดงว่าความยาว ตัวนี้มันทั้งหมดคืออะไรครับ คือ A บวก B นั่นเองตัวนี้คือ A บวก B นั่นแหละนะครับ ต่อกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ลบ ลบความยาวออกมา นี่แหละตัวนี้คือการสร้าง A บวก B เนาะนะครับเนาะ อ่ะโอเคต่อมามาดู A ลบ B บ้าง A ลบ B เนาะ ก็ขีดเหมือนเดิมนะครับ A ลบ B มันต้องน้อยกว่าใช่ไหมเราก็ขีดสั้นๆก็พอ นะครับ ไม่เห็นไม่ชัด <coughs> ขีดสั้นๆก็พอ ครับนี่อ่ะ เอา A ก่อนนะครับ A A ก่อน นะครับ A ก็ copy เหมือนกันเอาวงเวียนเดี๋ยว อืมเอาใหม่ เอาใหม่มัน อ่า เอาใหม่นะครับ ลากเส้นมาเหมือนเดิมนะครับลากเส้นมาก่อนนะครับต่อมา ไอ้ copy มานี่ copy ตัวนี้มานะครับ copy มา เนาะ อ่า เดี๋ยว โอ้ย ตาย เดี๋ยวเดี๋ยว ครูขีดลากสั้นเกินไป ขอโทษด้วย ลากยาวๆเลยงั้นอ่ะโอเคครับ อ่า copy A มาก่อนอ่า A มาก่อน copy เสร็จมาวางไว้นะครับวางไว้ หมุน หมุน ตัวนี้คือ A นะครับ A ตัวนี้คือ B อ่า A เมื่อลากเสร็จลบตัวนี้ออกทิ้งไปครับ A ลบ B ก็คือความยาว A ลบด้วยความยาว B นั่นเองอ่า เมื่อรู้ A แล้วมารู้ B นะครับ อ่า เมื่อรู้ B แล้ว copy มา มาวางไว้ ตรงนี้นะครับวางไว้ตรงนี้ จะวางกลับกันก็ได้นะครับเนี่ย จะวางไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ วางไว้ อ่าหมุน อ่าลบด้วยความยาว B นี่ อ่า ตัวนี้คือ B นะครับเนี่ยอ่าโอเคไหม อ่า อ่า ตัวนี้ทั้งหมดคือ A ใช่ไหม ตัวนี้ทั้งหมดคือ B ใช่ไหม แสดงว่าฝั่งนี้ก็คืออะไรครับ A ลบ B นั่นเองนี่ เราก็ ลากแค่นี้ ที่เหลือแล้วก็ทำเส้นปะไว้ แค่นั้นเองนะครับอืม อันนี้ก็ไม่ยากเนาะทำเส้นปะเอาไว้แค่นั้นเองก็ตอบแค่นั้นนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไป ข้อต่อไป เขาบอกว่าสร้างความยาวเท่ากับจำนวนโจทย์ที่ต้องการนะครับ อ่า ตัวนี้มันจะแค่ ทำเป็นเท่าแค่นั้นเองเนี่ย สอง เอ ก็คือสองคูณ A ก็คือ A บวกกันสองครั้งนั่นแหละนะครับ เนาะ อ่าโอขีดก่อนนะครับขีดยาวๆก่อนเนาะ อ่า copy เหมือนเดิม นะครับ copy เหมือนเดิม นะครับ copy เหมือนเดิม อ่า A นี่คือ A นะครับ copy มานะ อ่ามาวางไว้ ขีดหมุน หมุน อ่า อ่าตัวนี้คือ A นะครับ A อ่า A นะ ตัวนี้ก็ A สอง A ก็คือ A บวก A นั่นเองนะครับนี่นี่คือ สอง A นะ สอง A เสร็จแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ลบนะครับที่เหลือคือลบอ่าพูดผิด ลบความยาวออก นะครับลบความยาวออก เนี่ย ก็เขียนไปว่า สอง เอ แค่นั้นเนี่ย สอง เอ ใช่ไหม ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คือ A ใช่ไหม ตัวนี้คือ A แสดงว่าทั้งหมดก็คือ สอง เอ เนาะ อ่า สอง เอ สอง เอ เนาะ อ่ะ ต่อไป สาม เอ ล่ะ สาม เอ ก็คืออะไร A บวกกัน สามตัวใช่ไหม อ่า อ่ะใช่ไหม A บวกกันสามตัวคือ สาม เอ copy เหมือนเดิม เนี่ย copy A เหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็เขียนมา หนึ่ง A อ่า สอง A สาม A แค่นั้นเอง ที่เหลือก็ลบ นะครับ เนี่ยแค่นั้นเองนะครับ สาม A นะครับ สาม A เนี่ย สาม A แล้วถ้า สี่ A นะครับ สี่ A ก็ทำเหมือนกัน A สี่ตัว A สี่ตัวนั่นเองนะครับ นะครับ A สี่ตัว A สี่ตัวนะครับก็ copy เหมือนเดิม อ่า copy อ่า copy มา วางให้มันตรงนะครับ อ่า หนึ่ง หนึ่ง A สอง A สาม A สี่ A นี่ ก็ที่เหลือก็ลบเหมือนกันนี่ ก็ให้นักเรียนทำแบบนี้นะครับ เนี่ย ซี เอ ตัวนี้คือความยาว ซี เอ เนาะ ซี เอ หรือ เอ สี่ อ่าไม่ใช่นะ ซี เอ อ่า ก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเองนะครับเอาสร้างข้างๆกันนี่แหละ สร้างข้างๆกันเหมือนกันนะครับลองทำเองนะครับตัวนี้ก็ความยาว เค ก็ทำเหมือนกันครูทำเป๊ะทุกอย่างนะ ใช้ให้ใช้วงเวียนอย่างเดียวนะครับกับไม้บรรทัดนะ ใช้ดินสอทำนะครับใช้ดินสอทำถึงจะลบออกได้นะครับ เอาโอเควันนี้ วันนี้ได้ความรู้เยอะแล้วครับสวัสดีครับ